ฮอฮอขับง่าย
เออให้มันขับเราเราดูมันจะขับได้ไหมเราดูนะ
เอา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 
เอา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  เอาไอ้ควายอันนี้ควาย
ไอ้เชี่ยไม่ชนเสาไฟระเบิดเออ
เองต้อง
คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบคายนิดหน่อยจนถึงนิดมากใครที่รับไม่ได้ก็ต้องดูเพื่อเป็นความสนุกของน้องๆหนูๆอย่าลืมชวนเพื่อนที่มานั่งดูยอดวิวจะได้เยอะๆขอบคุณนะครับ ยิงดิยิงดิยิงดิยิงเลยยิงเลยยิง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 เร็วเร็วเร็วไอ้น็อต
ยิงก็ไม่โดนเชี่ยยิงเลยขอร้อง อุ้ยว้ายิงก็ยิงไม่พังยิงอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงไอ้เหี้ยเสียงเหี้ยกว้างกว้างคนฮา
ยิงให้โดน กลับมาพอจะอุ้ยว้ายิงก็ยิงไม่พังรถกูดี
ไปยิงก็ยิงไม่พันรถกูดีมันบอกแบบนี้
จะมีแทชชูพี่พ้องน้องพี่เอาไป
ยิงยิงยิงเรื่อยๆเลย
เชียเชีย
มีตังค์แสนยังเนี่ยไอ้มิด
เย
เชียปืนปืนหาย้ปืนหาย
ตังค์ถึง
เย
ไปแล้วไม่รู้อะ
แสนยัง้
อูอัมโบคอวีอินทามเดไวทาม
ไอ้ยี่นี่ไม่ตอบ
ไอ้เหี้ยใคร
โล
กูด้วย
ไอ้เหี้ยเสกเสกเสกรถมายิงแม่งเลยดิไอ้เหี้ยอะไรก็ได้คือกูดูมันอยู่อ่ะมันกำลังแบบเหิมเกิมเลยอ่ะตอนเนี้ย
เอาสไนยิงหัวมันอ่ะ
พี่โอ้ยไอ้น็อตยิงแม่นแม่นน็อต ไอ้เหี้ยมันบีบแต่เรียกด้วย แต่ละคน
หลังหลังมึงคอยดูไอ้มิดหลังสงหลังสงกรานต์อ่ะพี่จะมีเงินล้านในโดหลังสงกรานต์อ่ะพี่จะมีเงินล้านในโด
เออ เออ เออ
ไอ้เหี้ยตายไปมา หนีออกประเทศเลย
ยังยัง
ยังอยู่ยังอยู่
ยังไม่มีชื่อ
กูมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
แล้วกูมาอยู่
ชื่อชื่อ
เออเฮียอะไรอ่ะ
นี่ได้ไงอะใครใครไปดึงมันอะ
เออ
พี่ต่ออยู่กับมันปะ
เฮียหนีมา
อยู่กับมันไอ้เหี้ยมันอยู่ที่มันสิ
งูวิ่งตามกูไม่ทัน
นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันมันด่าเหี้ยอะไรโง่สักอย่างนึงอะ
ไอ้เหี้ย ด่าใครวะเหี้ยเหมือนชื่อกูเลย
มันด่าว่าอะไรมันด่าว่าบิ๊กหมูน้อยเปล่า
เฮ้ยเสียง เสียงใครยิงอะไรอ่ะ
อะไร
ไอ้ยิงอ่ะไอ้สอเหรอสอยิง
ผมยิง
พูดจากไหนอ่ะ
สอยิง
เสียงคนรัว
จะไปแชทชูพี่พ้องน้องพี่เอามาแซกกู เจ้ามึงจัด
พระเจ้าบุญจัด
เจ้า
เฮียนั่งทำไม
ไอ้ยา
เย้ยผม
หาดี ไอ้เหี้ยสอ
ผมคือ
สอสอหาดีสัตว์
บึ้ม
มันอยู่ไหนอะ
ไอ้เหี้ยกูชอบไอ้สัตว์
เอ้ยขออนุญาตขอขออนุญาตเทคสอง
ไอ้เหี้ยหอใครวะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
แสดงหนังไอ้เหี้ยฮอฮอมันดีนี่ไม่ได้อะพี่โอ้โห
คือ เป็น เป็นเป็นกูกูร้องอ่ะไอ้สัตว์เป็นกูกูร้องอ่ะ
พี่พี่พี่แกล้งอะไรมันก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะดูตัวมันค้างเลย
อ้าวเอาหนึ่งมานะ
อาจจะตามมันรอดหุย
เอาตาย
ไอ้เหี้ยชุบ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 เลย
กินเลยวะไอ้ดีแล้วไอ้ดีแปด
ฮ่าพระเจ้าโง่ชุบกู
พระเจ้าโง่ชุบกู
ยิงอะไรยิงอะไร
ฮ่าเฮียนี่มันไม่รู้ซะแล้วกูใคร
ไอ้เหี้ย เอามาต่อเนี่ยเอามาต่อเลย
เอารถมันผ่านกันเหรอรถมันผ่านกันเหรอ
รถรถมันหายใครใครดึงมันใครใครดึงมานี่ก็ไม่รู้อะ
มันอ่ะ อ้าวเชี่ย ไอ้เหี้ย
เออดีเฮียยิงพูดใส่กูด้วย
เฮ้ยเฮ้ยใครเฮ้ยพี่พี่พี่
เอาไป
ไป
ได้พี่ได้เสก
ไปไป
กู
เสกเสก
อะไรด้วย
ไปไป
เสกรถให้มันหน่อย
ไปไปไป
พี่ได้พี่ได้เสกเสกรถใกล้ๆหน่อยแต่โนคลิปมานะ
เฮีย ร้อนดัง the fire
ร้อนดังเดือไฟ
เออ
เอาไปตายกู
ไฟเยอร์แรง เออดีดีเฮีย ไฟเผาไหม้สัตว์ ไอ้เฮียเนี่ย เฮ้ย โอ้
ใครใครใครก็ได้เสกเสกรถให้มันหน่อยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนต้นตีนเลย
เดี๋ยวไปจอดไว้ข้างหน้าจะเดี๋ยวไปจอดไว้ข้างหน้าให้
โอเคโอเค
ขอร้องเออเฮีย
โอเคโอเค
ขอร้องเกิดเถอะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแล้ว
เออวาย
ไอ้
ฮะ
เออพี่แบบวิ่งแล้วพี่วิ่ง
ควายแล้ว พี่มันดักเลย
เชี่ยนกมารับกูหน่อยนกเอ้ยเฮียมึงบินลงมา
พี่วิ่งแล้วพี่วิ่งแล้ว
นกนกมารับกูหน่อยเฮ้ยเดี๋ยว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 ผมเสกเฮลิคอปเตอร์มัน
โอ้ยเฮียนกตัวค้างไอ้สัตว์ นกโง่
เดี๋ยวให้มันดีเดี๋ยวให้มันดี
หนีแล้วก็ยิงเฮลิคอปเตอร์มันระเบิดเลย
เออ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 ไปดิไปดิเดี๋ยวเดี๋ยวกูเสกให้มันดิ
เฮียเฮียกูจะตายแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้สอเสกเหรอสอเสกเหรอ
เออเออเออเดี๋ยวผมเสกเอง
เออเสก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 ไป
เฮีย
ไอ้หาจริงหาจริง
ตายแล้วพี่ กูไม่ไหวแล้วพี่
มันไปไหนแล้วมันไป มันไปไหนแล้ว
น้ำตายหุ้ย
ไอ้เหี้ย
แล้วในเมืองเราจะ ไปแนวทางไหนเนี่ย
เฮ้ยพี่แป๊บนึงผมทำคลิปอยู่แป๊บนึง
ไอ้เหี้ยกูจะหลุด
เย็นด่าพระเจ้าอย่างนี้เลย
ไม่ทำอะไรเลยเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนกันว่าลืม
เอายังพี่เอายังผมพร้อมละ
เดี๋ยวผม
อ่าอันนี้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 
ผมเลยมาแล้ว ผมไปดูมัน
ไอ้เหี้ยจะล่วง
เฮ้ยมันมันเห็นมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ
เรา
อ๋อ
เฮีย
เราเรา
อ๋อ
พระเจ้าโง่
พระเจ้าโง่ด้วย
เออเอ็ดกูที่นี่
ไม่ใช่ให้มันบินไปก่อนนะให้มันบินไปก่อน
เอ็ดกู
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้มันขึ้นก่อนไอ้มันขึ้นก่อนไอ้มันขึ้นก่อนไอ้มันขับก่อน
เออตรงนี้ดิ วุ้นหม
หมุนหมุน
ไปละไปละอุ้ยเฮ้ย
โอ้ยยังขับไม่เป็นอีกอ่ะเอ้ยไม่เอาเลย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 
เอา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 
ไอ้ยังขับไม่เป็น ไอ้ยังไม่ขับ
ไอ้โง่
ไอ้เหี้ยเจ็ดทรยศกู
มันมาทองมันมาทอง
ไม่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 ด่าเจ็ด
เหี้ยเราหมดแล้ว
เอาใหม่พี่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ได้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 
เหี้ยไม่ด่าเครื่องบินเจ็ตไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยเครื่องบินเจ็ตทรยศกูบอกเงี้ย
เฮีย
หาคืนหาคืน มันอยู่ไหนแล้วมันอยู่ไหนแล้ว
โอ้เหี้ยไม่มีรถ
มันมันด่ายับเลยพี่มันด่ายับมันด่ายับเลย
เครื่องบินทรยศ
เดี๋ยวผมเสียซาซาซาเบตแล้วกัน
ฮะ
เอ๊ะมันได้ยินเสียงพี่แล้วมันได้ยินเสียงพี่แล้วสอ
มันนึงมันนึง
ไม่หรอเสียงยีโอมาแล้วบอกอ่ะ
มันได้จะเห็นเหรอ
อุ้ย
เอาอีกแล้วมาแล้วมาแล้วสอมาแล้วมาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มันกระโดด
เฮ้ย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 
โอ้ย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 อ่ะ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 
กูดีนี้กูมีรถ
อู้ไอ้ที่ อาร์ พี จี เพียบอะคันนั้นอะเบิ่มเบิ่ม
ไอ้เหี้ยโอ้โหอย่างเยอะ
ฮอฮอขับง่าย
เออให้มันขับเราเราดูมันจะขับได้ไหมเราดูนะ
เอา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 
เอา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  เอาไอ้ควายอันนี้ควาย
ไอ้เหี้ยแค่ชนเสาไฟระเบิดเออนี่
เอ็งต้องเอาเอาเครื่องบินมาจอดไอ้ตรงนี้ไปพอ
เหี้ยเครื่องบินกำชิบหาย
จอดไอ้ตรงโล่งให้มันอ่ะ
เครื่องบินกลับใช่ไหม
เออเออไฟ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 ร้อนดังกับไฟเยอะ
เอา เฮ้ย
เวอร์ไฟลุกกูไปตายกูเอ้ยนี่กูมีพลังพิเศษ
ไม่ตายด้วย
โคตรฮา มันขับฮอได้โคตรโหด
กูยิ่งกว่ามนุษย์ กูไม่ใช่คน
ไม่ใช่คนด้วย
ไอ้เหี้ยกูไม่ใช่คนด้วยไอ้สัส เดี๋ยวถ่ายรูปแล้ว
มันน่าจะเห็นแล้ว เอ้า
เอ้า
หายหมดพี่เก็บ
เรียบร้อย
พี่เจพี่
ลอยอ่ะ
อะ
ยีสกิปผิดตัว
เออว่ะ
พี่เกฟปิดคลิปได้
ฮะ
ปิดคลิปไม่ได้
ฮ่าสวัสดีครับเป็นไงกันบ้างสนุกเลยหรือเปล่าแหม ฮาแตกเลยครับผมเอาเป็นว่าถ้าหากว่าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้านะแล้วเจอกันนะครับผมจุ๊บจุ๊บ
ประเทศอะไรครับประเทศอะไรครับประเทศอะไรครับ
ประเทศปังซิตี้ถ้าหากว่าใครที่อยากจะเข้ามาเล่นก็มาที่ปังซิตี้ได้เลยนะครับไม่ต้องสอบไม่ต้องเฮียอะไรเลยนะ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  <laughs> เจ็บคอเออไม่ต้องพูดเยอะยังไงก็เข้ามาแล้วกันสวัสดีครับ